สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปไปมื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดว่าสิมีบ่เข้าป่าเนาะค่ะเนาะใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้า กลับมาแล้วพี่น้องจากเที่ยวค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องไป
Drej til højre på Tollerupvej.
ป่า คลองหล่นนะพี่แกคลองหล่นอยู่บ่ไกลจากบ้านจ้ะประมาณ8 กิโลจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเนาะค่ะเนาะ เราไปเบิ่งกันว่าสิมีเห็ดบ่พี่น้องสิคือทาง
Om 3,4 km drej til højre af Nyagersmindevej.
ยูแลนด์ บ่จ้ะ สวัสดีค่ะไผเข้ามาแล้วมามาพี่น้องสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดหรือสิไปเก็บเห็ดเข้าป่าเนาะค่ะเนาะจักสิได้หรือบ่เข้าป่าเนาะค่ะเนาะเบิ่งถนนหนทางไปนำกันพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ถนนทางไปเฮาเนาะนี่ค่ะพี่น้อง ทางไปโอ้ยมาทางโรงงานเดี๋ยวตีพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ทางเขานี่ก็เป็นโรงงานจ้ะพี่น้อง อันนี้โรงงานจ้ะอันนี้โรงงานที่เฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะเนาะมีพลขับพลขับให้จ้ะพี่น้องพลขับกะไอจ้ะบ่เข้าในเมืองจ้ะพี่น้องเฮาเข้าป่ากันดีกว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องเฮาไปนำกันเฮาสิไปทางนี้แหละพี่น้องเนี่ยแยกเนี่ยตรงไปเลยจ้ะป่าใหญ่อยู่เด้จ้ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิมีเห็ดหรือบ่จ้ะป่าใหญ่แต่ไม่รู้จะมีเห็ดไหมเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งนำกัน ป่าใหญ่แต่บ่รู้สิได้เห็ดหรือบ่พี่น้องเอ๋ยลืมเอาไม้กันสั่นมาจ้ะพี่น้อง ลืมเอาไม้กันสั่นมาเนาะค่ะเนาะอากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นเนาะค่ะเนาะจ้าพาพี่น้องไปเนาะค่ะเนาะรถติดจ้ะตอนเช้ารถอยากติดเนาะค่ะเนาะเพราะตอนนี้ยังเช้าผู้คนก็ทำงานจ้ะพี่น้องสำบายดีบ่พี่น้องคิดฮอดทุกคนเด้อจ้า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว คิดถึงทุกคนจ้า ได้มานั่งได้มาคุยกับพี่น้องแวะๆอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งถนนหนทางไปนำกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คลองล้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิมีเลี้ยงมา เพิ่นสิเป็นป่าค่ะ มีป่าคือกันจ้ะพี่น้อง ป่าใหญ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ไปหาเห็ดนำกันพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามีบ่ ริมทะเล Måske vi går den vej i tæt på strand, og de har skov også den vejนะ ที่สามีฮาโกไว้ ไปเบิ่งหม่อง แต่บ่รู้ว่าสิแห้งบ่หรือพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ พาไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เบิ่งอากาศ ไปนำกันพี่น้อง จักสิได้จักดอก ช่วงนี้ยัง holiday อยู่จ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ยัง ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ไปนำกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งอากาศยังมีหมอกอยู่จ้ะเช้าๆ ยังมีหมอกอยู่จ้าพี่น้อง
Om 1 kilometer drej til højre af Nyvagersmindevej.
สมิลวาย ป่าใหญ่แต่บ่รู้ว่าสิได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี สวัสดี มา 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 ไปนำกันพี่น้อง ไปเก็บเห็ดนำกันจ้า ไปเก็บเห็ดม่วนๆนำกันจ้ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดม่วนๆนำกัน ไปสนุกสนานจ้ะพี่น้อง ไปสนุกสนานเนาะค่ะเนาะ รถก็อยากติดเด้พี่น้อง ขี่ต้องระวัง เพราะว่าจักรยานเนาะ
Drej til højre af Nøragersmindevej.
ไปเด้อพี่น้อง ไปเด้อ ไปเที่ยวนำกันจ้า ขอบคุณค่ะ สำหรับหนึ่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาค่ะ นี่ค่ะ จักรยานเพิ่นเนาะ เพิ่นเที่ยวเพิ่นยังปั่น
Om 1 kilometer tag den tredje afkørsel.
อันนี้จักรยานนี่
Kongelundsvej.
ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ 2 ล้านดวงใจเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งไปนำกัน ถนนหนทางนี่ จากนี้ไปอันนี้ก็สนามกอล์ฟจ้ะพี่น้อง สนามกอล์ฟเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบ้านหมู่บ้านก็เป็นจั่งซี้ค่ะทางไป เมืองนอกก็สิเป็นจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง เมืองนอกก็จะเป็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ คักบ่พี่น้อง ถนนหนทางเมืองนอก นี่จ้ะ
Tag den tredje afkørsel af rundkørslen af Kongelundsvej.
ของหล่นสวายจ้ะพี่น้องชื่อเพิ่นเนาะป่าเห็ดเพิ่นน่ะของหล่นสวาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจค่ะ หาย จากหายไปนานแล้วเด้ขอบคุณค่ะ4 ล้านดวงใจเนาะค่ะเนาะ
Om 1,5 kilometer ankomst til Kongelund.
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ น้อง แต่ไม่รู้ว่าเป็นหยังคืออ่านคอมเมนต์บ่ได้ ของหล่นพี่น้องเอ๋ยของหล่น <laughs> สวัสดีค่ะ มาดามเฮสวัสดีค่ะ
Om 3 meter ankomst til Kongelund.
วันนี้ไม่ได้ไปทำงานบ่ ไม่ได้ไปทำงานบ่วันนี้นะ หนูหาคอมเมนต์อ่านไม่เจอเลยจ้ะคอมเมนต์หนูก็ หนูจะพาเข้าป่าบอกแล้ว จักสิได้จักดอกหรอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามเฮดวันนี้มาหาหมอจ้า โอเค เป็นอะไรอ่ะ มาหาหมอ เนาะที่ว่าไม่ไอภูมิแพ้นะบอก อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจภูมิแพ้จ้าแม่นแม่ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ หมอเขาให้ยาบ่กลับกันแล้วบ่ ไม่รู้จะมีเน็ตหรือเปล่า โอเค